สวัสดีครับ โอ้โห มี Fortuner ขายด้วยครับ
อ่าฮะตัวนี้รถใช้ส่วนตัวครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ละ
โอ้โห
มีมันหลายคัน เบาะก็มีครบ
เครื่องเสียง
แล้วพอดีเบาะถอดออก
นี่
ไว้ขนของอันนี้เครื่องเสียงครบ
<laughs>
ตัวนี้เป็นตัว สองจุดเจ็ด
สองจุดเจ็ด
อ่า เครื่องเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดเจ็ด ตัว V ตัวท็อป ดูภายในกัน นี่รถเป็นชื่อผมเลย
อันนี้รถพี่พิทักษ์เองเลยครับ
ใช้ส่วนตัว ก่อนจะก่อนจะมี คันข้างในก็ใช้คันนี้แหละ
อ๋อ ได้คันมาใหม่
อ่าฮะ
อันนี้เขาเรียกอะไรพี่ คันใหม่
ตัวนี้เอเวอเรสต์แล้วก็คันข้างในเป็นอ่าโตโยต้ามาเจตตี้ครับ
มาเจตตี้
ครับผม
อันนี้ล่าสุดเลยเนาะ น้องใหม่ล่าสุด
เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนเดี๋ยวจะพาไปดู
อันนี้ก็เอเวอเรสต์
อ่า
คันนี้จะปล่อย
ตัวนี้
อันนี้ปล่อยเท่าไหร่นะพี่คันนี้
ตัวนี้ปล่อยสามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
อ่า ตัวนี้เป็น
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
เกียร์ออโต้ four wheel
ออโต้ four wheel
ครับผม
มีกิโลให้ดูไหมพี่
อ่า เปิดกุญแจเลยครับ ขึ้นขึ้นไหม เปิดกุญแจเลย แต่ไม่รู้ว่าแบตหมดไหม <laughs> จอดนาน
โอ้สองแสนสามร้อยเจ็ดสิบสองกิโล
ครับ
ใช้งานสองแสนเองนะครับ
ลองสตาร์ทดูก็ได้ แต่ไม่รู้ว่าแบตอ่อนไหมลองสตาร์ทดู
ตัดได้ โอ้ นี่ครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับคันนี้ สองจุดเจ็ด เบนซิน ดูครับล้อ
ยางเพิ่งเปลี่ยนใหม่ยางเพิ่งเปลี่ยนเมื่อต้นปีครับ
แม็กยางเท่ อ๋อ ยางเปลี่ยน ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ เมื่อต้นปีนี้เอง ประมาณห้าเดือน
เปิดเครื่องยนต์ให้ดู
อ่ะ นี่ครับโฉมหน้า โอ้โห สามแสนเท่าไหร่ ลืมแล้ว
ไม่มีที่จอด ได้จอดตากแดด
สามแสนเท่าไหร่นะพี่
หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับคันหน้าเดิม คันหน้าเดิมเลขยังอยู่ครบ อ่าฝาโปร่งเดิมโตโยต้ายังอยู่
เดิมๆครับ
เครื่องดี
ใช้เบนซินอย่างเดียว
เครื่องเบนซินอย่างเดียวครับไม่ได้ติดแก๊ส
ใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ
ไม่เคยติดแก๊สเอาเปิดไม่ได้ แต่ว่าเครื่องดีเครื่องไม่หลวม ไม่มีไอ
ไม่มีไอครับ
น้ำไม่ดัน รถคันนี้ผมซื้อมาประมาณตอนนั้นผมซื้อมือสองมา ตอนนั้นผมซื้อมือสองมามันวิ่งยังไม่ถึงแสนโล
อ๋อ
วิ่งประมาณเจ็ดหกหมื่นกว่าหรือเจ็ดหมื่นนี่แหละ พอดีไปซื้อดาวต่อเข้ามาก็ผมมาใช้ ตอนนี้ผมใช้อยู่ประมาณหกหกปีแล้วรถคันนี้ หกเจ็ดปี รถแวนคันแรกของบ้านเลย
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ
ซื้อมาตอนนั้นเกือบล้าน
โอ้ซื้อมาเกือบล้าน ขายต่อสามแสนนะครับ เอาใครสนใจครับรถ ครอบครัวครับ ราคานี่ก็ไม่แพงนะ
เบาะหนัง
เบาะหนังด้วย
เบาะหนังเดิมๆภายในเดิมๆภายในสะอาดครับ
หรูหราครับภายในแอร์เย็นครับ
แอร์เย็นครับ
แอร์เย็นใช้งานปกติ มีเครื่องเสียงด้วยนี่
ออโต้โฟร์วิว
โอ้ข้างหลังมีช่องแอร์ด้วยนะเนี่ย
คราวนี้ติดเครื่องเสียงเครื่องเสียงเป็นของ เอ็ม ที เอ็กซ์ ของแท้เลยครับ
อืม
ในชุดลำโพงชุดเนี้ย คู่ละหมื่นกว่าบาทนั่นนี่
อะไรพี่
เนี่ย
น้อยๆนี่นะ
ใช่เสียงกลางใช่
นี่นะ คู่เสียงกลางหมื่นเลย
หมื่นกว่าบาทหมื่นคู่นี้หมื่นสอง
โอ้โห
อ่าของ เอ็ม ทีเอ็กซ์
อ๋อเป็นคู่นั่น
ใช่
ไม่รวมกับซับ
อ่าซับนั้นสองหมื่นกว่า
ซับสองหมื่น
ใช่
โอ้โห เนี่ยทำไมมันเล็กจังเลยน้อยๆเอง
อ่าแต่ว่าเสียงดีนะ
โอ้โห โอ้ทำไมเครื่องเสียงแพงแท้ เนี่ยดูซับแกบอกสองหมื่นนะครับ นี่นะ แล้วก็ ดอกเสียงกลางกับเสียงแหลมนะครับ หมื่นกว่าบาทเลย เอ็ม เอ็กซ์
เอ็ม ที เอ็กซ์ ครับ
เอ็ม ที เอ็กซ์ เป็นของ เอ็ม ที เอ็กซ์
มันเป็นเหมือนกับลำโพง ขั้นเทพอะครับ
โอ้
ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมันทำไมถึงแพง แต่ว่าเสียงมันก็ดีนะ ยังไง
โอ้นี่ power อยู่ข้างล่างครับ
ใช่ มี power power น้อย
โอ้ power สองตัวเลย ใต้เบาะซ้ายขวานะ
มันไม่มีไอ้นี่ ไม่มีแผ่นซีดี <laughs> ว่าจะลองให้ดูหน่อย
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้เอาแผ่นซีดีไว้ ต้อง connect บลูทูธ
สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ
ออโต้โฟวิวใช้งานได้
เฉพาะ เฉพาะเครื่องเสียงก็สามหมื่นแล้ว
<laughs> สามหมื่นกว่าบาทแล้วครับ
โอ้โห เครื่องเสียงน้อยๆแพงมากเลย แล้วก็อันไหนพี่ อันนี้ขายไหม
ไม่ได้ขายครับ
อันนี้ไม่ได้ขาย